สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะมาเปิดยันกันนะครับ ก็ผมอยากได้เจ้าตัวละครตัวใหม่เนาะก็คือเจ้าตัวละครคุดนะครับที่อ่าเป็นตัวละครระดับ เอส อาร์ นะครับ ตอนนี้มันหาได้จากการเปิดยันเนาะมันก็จะการันตีที่ สามสิบ ใบนะครับ นี่จะเป็นตัวละครนี่เลย Garuda นะครับ ผมว่า skill มันค่อนข้างโอเคเนาะเดี๋ยวผมก็จะเปิดหามันนะครับ เพราะว่า สามสิบ ใบเนี่ยมันได้ หนึ่ง ตัวแน่ๆเนาะก็เดี๋ยวเราไปเปิดหาเจ้าตัว Garuda กันดีกว่านะครับ ส่วน หกสิบ ใบเนี่ยมันจะได้ เอส อาร์ เอส พี นะครับ ก็ถือว่าเอา เอส อาร์ เอส พี ไปในตัวเลยแล้วกันนะครับ ก็คือเปิด หกสิบ ใบเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดเล่นๆกัน หกสิบ ใบนะครับ เพราะว่าเผื่อไว้อ่ายันไว้ทำอย่างอื่นด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวนี้เปิด หกสิบ ใบพอแล้วกันเนาะ อ่า ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบ ใบนะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิด หกสิบ ใบกัน อ่า ใบแรกอันนี้
臨
เปิดเล่นๆไปก่อนเนาะ เพราะว่าเป็นใบฟรี
救急如律令。
โชว์ออก
勝利の兆しが見えてきました。
Garuda เลยเอาไม่ใช่เหรอ <laughs> กดแชร์เล่นๆดูซิได้ยันไหม อ่า ได้ยันอยู่ โอเค ต่อมาเราจะเปิดทีละสิบใบนะครับ เอาเป็นรูปอะไรดี รูปหัวใจแล้วกันเนาะ ง่ายๆดี
病と
โชว์
救急如律令。
ดูซิ เอส อาร์ เอส พี ออกไหม เลนหลักเนี่ยผมเลือกไว้เป็นตัวละครเลนเนาะ เลน เอสพี
よろしくな。尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
Warrior Soul
おにぎりが
เอส อาร์ ออกเยอะๆก็ดีเนาะ เพราะว่าผมยังขาดแต้มในศาลเจ้าอยู่ เอาไปย่อย
すぐ落ちち
นี่ออกมาแล้วหนึ่งตัว
一体どこへ行ったのですか。
อ้าว เอส อาร์ ตัวเดียวเลยทีนี้ โอ้น้องหอย
と一息つけますわ。
อ่าสองตัว ตัวนี้ย่อยได้สามสิบห้าแต้ม มูโจ ชืบ อ่า สิบเอ็ดใบแรกไปแล้ว เราลองเอาหัวใจกลับด้านมั่ง
クラセン車種ケチガンボダイラシャ救急如律令。
ชึบ ดูซิได้อะไร
傷を見せて。
อ่า แมงป่อง อันนี้ว่าจะปั้นสองดาวอยู่ โอ้ย สามดาวมา
尻尾で打っちゃうよ。
それ以上
痛いかも。
ชึบ น้องไฟ
私に近づかないで。
เอสอาร์หน่อย น้องไฟเบิ้ลใหม่ตัว โอเคยู
拙者の体より強靭な
お腹
เออเอสอาร์
ものは
แทบไม่มีเลย
すいたよ。
ないでござる。
เอส อาร์ หน่อย
おにぎりが俺を待ってるぜ。
เอสอาร์ หน่อย ไม่มีเลย เออ เจ้าน้องแมงป่องเนี่ยเราสามารถทำตัวละคร อ่า น้องแมงป่องที่อัพ skill ตันเป็นสองดาวได้นะครับ เพราะว่า
病と
บางทีเนี่ยเอาไปใช้กับเก็บมืดได้เนาะ
か
สำหรับเจ้าน้องแมงป่องที่เป็นสองดาวนะครับ
救急如律。
ไปให้น้องต่อยชึกแล้วก็ให้น้องตายไปเลยนะครับ ให้ติดรถเกาะอย่างนั้นแหละ
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
เอาไปทำทีมตีบอสได้เนาะ แมงป่องสองดาว
オイラがいないとダメなんだろ。
เออ
氷で叩く
เออ ยูกิมาหนึ่งตัว ก็ยังดีจะได้ย่อย
歩道などあるはずないです。
洗ってあげます。みんな
อ่า สองตัว
大丈夫？
หมดยัง ขออีกสักตัวได้ไหม เอส อาร์ เออ สามสิบใบมาแล้วนะครับ การันตี Garuda หนึ่งตัว อ่า เราเปิดหกสิบใบไปเลยเนาะ นี่ Garuda มาแล้วนะครับ ก็คือครุฑนั่นเอง ปึ๊บ ปึ๊บ
病
อีก ยี่สิบเก้า ใบเราจะได้
救急如律。
เอส อาร์ เอส พี หนึ่งตัว ขอให้ออกไปเลนแล้วกันเนาะ ตัวละครผมจะได้ครบเลยนะครับ เพราะว่าผมขาดเลนตัวเดียว คาราสุมารัวๆ
私の的は
ฮาคุโระ
どこだ。
教えを解かれよ。
หลวงพี่
荒れ狂う嵐。
โยโกะโอ้ย เอส อาร์ ออกเยอะนะโลนี้
僕はここにいますよ。
身を引き裂かれるがいい。
ชึบโอ้ย
もっと遊びたいな。
เอสอาร์ออกอีกแล้วโอ้ยโลนี้เอส อาร์ มาเยอะมากหูเยอะจริง
母上、一体どこへ行ったのですか。
してはおらぬ。
อืมทักทีหยุดเลย
まだ戦えるんじゃよ。
しんしんと雨が降る。
อืมสี่ตัวได้มั้งชึบ
私を呼んでいるようね。
ห้าตัว <laughs> ชึบ อ่านี่ต้องซื้อยันเพิ่มแล้วเนาะเพราะผมไม่พอ ซื้อสองรอบไปเลยเนาะชึบ
臨、病、
รูปหัวใจรูปเดียวนี่แหละ
と救急によりつ。
ถ้ามันจะออกมันก็ออกเนาะ ชึบอืม
一つかけてみるゲロか。
กบพนันชึบ
ほら、お前ら、
เนโกมาตะ
喧嘩はやめい。
私の的は
ฮาคุโร่อีกแล้ว
どこだ。
お兄ちゃん、
โอนิจัง
どこにいるの？
กันโกะมาบ้อง
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。ちょっと落ち着けよ。
ยามาวาโร อาชิกุมะโดจิ
おいら
私の一族は
喧嘩は嫌いなんだ。
みんな天性の踊り子だよ。おかしい
あそこの人。
เออออกสามตัวก็ยังดีห้าสิบใบแล้ว โลสุดท้ายนะครับดูซิว่าการันตีเป็นตัวอะไรเนาะมันจะออก มันจะออกตัวก่อนสุดท้ายนะครับสำหรับโลนี้เนาะตัวละครการันตีมันจะออกตัวก่อนสุดท้ายดูดิตัวก่อนสุดท้ายเราจะได้ตัวอะไรเนาะขอเป็นเลน เอส พี ไม่ก็เป็นโยโต เอส พี กันเนาะผมจะมาอัพ skill นะครับโยโต เอส พี เนาะอ่าไปเลยเอาเป็นอะไรดี เราเขียน เอสพี
臨、
มาแล้วกันเนาะมันจะได้ออกเอส
病、
พี ให้เรา
と、者、救急によりつ。
คำว่า เอสพีหรือเปล่าวะ <laughs> ชึบ
さあ、運試しと行くゲロか。
หนึ่ง
オイラがいないとダメなんだろ。
สอง สาม สี่
よろしくな。
ห้า
僕はここにいますよ。
หก
眉から出た私を見て
เจ็ด
水であなたの罪を洗ってあげます。
綺麗だと思う。
แปดตัวสุดท้าย
大空に何か用ですか？
ชึบ เออไม่งู <laughs> ไม่งูผมตันไปแล้วเนาะอันนี้เอามาก็ได้ทำได้แค่ย่อยนะครับเพราะว่าไม่รู้เอาไปทำอะไรแล้วเนาะ ชึบเอ้
ようやく願いが叶った。
ยแม่งู เออถือว่ามาเปิดหา Garuda เนาะ
と。
โอเคครบแล้ว
たか。
ได้น้อง
すぐ落ちちゃう。
น้องอะไรนะน้องลิงมาตัวหนึ่ง ถ้าผมเปิดต่ออีกห้าสิบเก้าใบมันก็จะการันตีอีกนะครับเพราะว่ามันการันตีทุกๆหกสิบใบเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาตัวอ่า Garuda กันหน่อยดีกว่าเนาะเพราะว่าเพิ่งจะได้มาเมื่อกี้
仮面はとっくに壊れているの。
เออ go to share ไม่แชร์แล้ว
私を縛りつけるのは
เอส อาร์
私の弱い。
Garuda อยู่ไหน Garuda เนี่ย
天魔様に忠誠を誓うぜ。
เออก็เท่ดีเนาะ skill ก็ค่อนข้างเก่งด้วยเนาะตัวก็เท่ดูดิ เราอีโวมาหน่อยดีกว่าจึ๊บ
よ
อืม
久しぶりだ。
เหมือนเดิมอะ <laughs> แต่แค่เป็นสีแดง อีโวแล้วก็หน้าตาเหมือนเดิมด้วย
見ろ見ろ、
อืม
この羽はや天魔天魔様に忠誠を誓ったぜ。
เพิ่มเสื้อขึ้นมานิดนึง เท่เท่เท่ ตัวนี้ตัวนี้เท่มาก ดูแล้วถูกใจถูกใจ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับการเปิดยันนะครับ ก็คลิปนี้ผมถือว่าผมมาเปิดหาเจ้าตัว Garuda กับตัว อ่าเลน เอส พี เนาะแต่ว่าได้แค่ Garuda นะครับเลน เอส พี ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย